มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลัสเตอร์รถรับส่งนักเรียนคุมไม่อยู่นะคะ วันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี กลายเป็นจังหวัดหนึ่งใน 10 จังหวัดที่มีผู้ป่วยโควิด -19 มากที่สุดในประเทศไทย หลังจากเกิดคลัสเตอร์นักเรียนแล้วก็คลัสเตอร์สถานบันเทิง เปิดเกินเวลานะคะ มีการแอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน โดยวันนี้นะคะพบผู้ป่วยรายใหม่ 142 ราย มีกลุ่มเสี่ยงกว่า 2,000 รายนะคะ โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานี ได้นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย พระราชทาน ตรวจคัดกรองเชิงรุกด้วยระบบของ ATK ซ้ำรอบที่ 2 หลังเกิดคลัสเตอร์ในกลุ่มนักเรียน ครู บุคลากรโรงเรียนพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และอำเภอรอบนอกติดเชื้อเพิ่มนะคะ ขณะเดียวกันตัวเลขล่าสุดมีนักเรียนชั้นอนุบาลประถมศึกษาในอำเภอเมือง ติดเชื้อจากคลัสเตอร์รถตู้รับส่งนักเรียน 59 ราย ต่างอำเภอติดเชื้อจากผู้ปกครอง แล้วก็แพร่สู่เพื่อนในห้องเรียน 203 คนนะคะ มีเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอีกร่วม 2,000 คนค่ะ โดยโรงเรียนนะคะสั่งปิดการเรียนแบบออนไซต์ให้ใช้เรียนออนไลน์ 7 โรงเรียนนะคะ และยังมีคลัสเตอร์สถานบันเทิง ที่เปิดบังหน้าเป็นร้านขายอาหารอีก 6 แห่ง ที่มีผู้ป่วยแล้ว 211 คน กลุ่มเสี่ยงอีก 251 คน และถูกจับฐานจำหน่ายสุราให้กับลูกค้าดื่มในร้าน 1 แห่งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ